สิ่งที่กำลังจะเข้ามา ย่อมดีกว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วอย่างแน่นอน ขอเจริญพรบรรดาคณะญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระพุทธิวชิรเมธีนำเอาข้อคิดมาฝากกับบรรดาคณะญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่า สิ่งที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคนเราเนี่ย อาตมาเชื่อว่า ย่อมดีกว่าสิ่งที่ผ่านไปอย่างแน่นอน เพราะว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วนั้นน่ะ มันเป็นอดีตเหมือนกับที่บอกว่าอดีตคือขี้เถ้านำมาเล่าสู่กันฟัง อนาคตคือหนังโปรแกรมหน้ารอวันฉาย ปัจจุบันคืองานปูพื้นฐานรอวันตายเวลาน่าเสียดายอย่าผลัดวันจะเสียคน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสอนกันอยู่เสมอว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วก็มันจะมองถึงอนาคตด้วย อดีตบางครั้งเราจะผิดพลาด เราจะหลงหลงลืมลืมเราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะผ่านเข้ามาในชีวิตของคนเราเนี่ย เราตั้งหน้าตั้งตารับมันเลย แล้วก็พัฒนาสิ่งที่เคยผิดพลาด สิ่งที่เคยผิดหวังนั้นนะทำปัจจุบันให้ดีแล้วอนาคตจะสมหวังอย่างแน่นอน ขอเจริญพร